GaoGame Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ
ลุงเป็นทุกอย่างอะ สั่งไว้เลยว่า Olympic Games ลุงขอไปทุกทุกทุกกีฬา ลุงห้ามคนอื่นไป
Qualifier.
นี่ศูนย์หน้า <laughs> ศูนย์หน้าด้วยลุงกู ศูนย์หน้าด้วยโอ้โห สวัสดีครับลุงรังสีมาฮะ เนี่ยสั่งสั่งทีมตรงข้ามด้วย นี่นี่ไม่เคยไม่เคยส่งอยู่แล้วนี่นี่ไม่เคยส่งอยู่แล้วไม่เคยส่งอยู่แล้ว นี่นี่ ยิงสิ โอ้โห ทำไมมาขวางลุงได้เนี่ย โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนปรับทัศนคติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวโดนปรับทัศนคติมาบังอาจแย่ง ต้องมาอาจแย่ง เนี่ยเสียบเสียบเสียบสิเสียบสิลุงวิ่ง ลุงวิ่งสิฮะลุงวิ่งสิฮะโอ้โหลุงเสียบ อือหืออือหือ เสียบส่งให้ลุงส่งให้ลุง ส่งให้ลุงสิส่งให้ลุงสิเสียบฮะ เสียบสิครับผมฟาว โอ้โห ส่งให้ลุงสิส่งให้ลุงสิ นี่ลุงมีท่าไม่ตายแล้วลุงมีท่าไม่ตายแล้วลุงมีท่าไม่ตายแล้ว นี่ อุ้ยเซฟได้เดี๋ยวโดนปรับทัศนคตินี่ บางอาจมาเซฟลูกบางอาจมาเซฟลูกลุงได้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองเองบางอาจมาเซฟลูก ตายละตายละเสียบ
Extra time.
เนี่ย ลุงวิ่งลุงวิ่งฮะลุงวิ่งนี่ฮะโอ้โหเกี่ยวบอลอย่างสวยอะเกี่ยวบอลอย่างสวยอะหลุดแล้วฮะ หลุดแล้วฮะเรียบร้อยสิฮะ ลุง ลุงทำอะไรลุง โอ้โห ทำอะไรไม่เป็นเลยฮะดูสิฮะเกมมันยังรู้อะว่าทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างขนาดยิงยังยิงชนเสาสองรอบอะ เกมยังรู้ฮะ นี่นะ นี่ ส่งให้ลุงสิลุงเลยลุงสิโอ้ย โอ้ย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  โอ้โห เกิน ขนาด ส่งให้ลุงสิส่งให้ลุงสิลุงเป็นศูนย์หน้า โอ้โหไอ้พวกนี้เดี๋ยวโดนจับปรับซะแล้วสิเดี๋ยว เดี๋ยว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  เออไอ คนคนก็ไม่รู้นะว่าไม่ย้ายเสาโกมาให้ตรง ไหนนะต้องส่งให้ลุงแล้วนี่ต้องส่งให้ลุงแล้วทำไม่ตายแล้ว นี่ นี่รู้จักลุงน้อยไปซะแล้วรู้จักลุงน้อยไปซะแล้ว รู้จักลุงน้อยไปซะแล้ว เออนี่ธรรมดาลุงไม่ยิงนะฮะ ธรรมดาลุงไม่ยิงครับผมโอ้โหรู้จักลุงน้อยไปซะแล้ว นี่รู้จักลุงน้อยไปซะแล้ว โอ้โห เกม Olympic Games Tokyo สองพันยี่สิบ ครับรู้จักลุงน้อยไปซะแล้วมาแล้วฮะนี่ฮะเลี้ยงคนเดียวเลยฮะ เลี้ยงคนเดียวเลยฮะ เลี้ยงคนเดียวเลยฮะ ยิงสิครับผมอุ้ย โอ้โห ตายละ ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนส่งให้ลุงอย่างเดียว ส่งให้ลุงอย่างเดียว นี่ฮะโอ้โห อุ้ย นี่นะส่งให้ลุงอย่างเดียว โดนสั่งไว้ฮะลุงสั่งไว้ห้ามพวกมึงห้ามยิงส่งให้กูอย่างเดียวส่งให้กูอย่างเดียว โอ้โหเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอ่ากฎหมายโดนปรับทัศนคติฮะลุงบอกใครใครห้ามยิง อ้าวอ้าวนี่แน่ นี่ดูดูดูลุงผมลุงผม ยิงคนเดียวฮะ โอ้โห